สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแลงนี้ลุงอ้วนกะ มาเลี้ยงงัวคือเก่าแล้วครับ ตามภาษาคนนอนนาคนเลี้ยงไห้เอ่อนอนไห้นอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ไปลาไปเขาควักเด้อลูกเด้อไปไปนวลเอ้ยเขาควักลูกคำแล้วไปมันงัวไปใส่คำแล้วคือนั่นอวยแท้ว่าซั่น ว่าล่ะเพิ่นมานอนกินเฟี้ยงอีพี่ครับเฟี้ยงเขารถเกี่ยว น้องฝ้ายเขาควักลูกไปคำแล้วไป ไปไปลูกไปไป แตงโม เขาควักลูกไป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  คำแล้วลูกไป โอ้ยท้องแก่แล้ว ท้องใหญ่แล้วยางแพงพายแพงพายแล้ว แตงไทยไปทางไหนเนาะแตงไทยบ่นี่ คำฝ่าย นางนวล หน้าแต้มแตงโม มือ มือหนึ่งทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้ยแตงไทย แตงไทย ไปไปลูกไปไปไปมาใส่นี่ โอ้ยไปหลีทางไหนวะนอนกินเนี่ยหลีทางไหนดิ ไปลูกไปเขาคอกเด้อไป คำแล้วไปลูกไป โอ้ยคำไปกระบอกจักไปเว้ย ไปลูกไป เอาเอาไป เขาที่ ชนได้บักขาวนี้เว้ยไปไปเขาควักลูกไป คุณมูเขาฮอดควักฮอดทีบฮอดแดนแล้ว มึงทางไหนเหรอ โอ้ย คนละทีบละแดนตรงง่วน เอาไปลูกไปไปไป บักขาว บ่อะไรง่วงเนี่ยขาว ไปมูนี่ไปก่อน ไปแตงไทยไป เอาควักลูก คำแล้วคำแล้ว <coughs> ไปขาวขาวอะไร ว่าก็ควักเร็ว โอ้ว่ามันพากันไปใส่มาลีน นอนหลีกินเฟี้ยงอีนี่ตัวนี้ เฟี้ยงเขารถเกี่ยว มาตึบเลย มาสิอัด กวาดไว้ เห็นงัวกินดีก็เห็นกินข้าให้หน้าเลยล่ะมูนี่ โอ้ โอ้หั่งนกกระจอกฟ้า หลายหั่งอยู่ตัวนี้ เห็ดมาอยู่เรื่อยล้วนอยู่เรื่อยตัวนี้ บรรยากาศยามแลงครับ พี่น้อง <coughs> ลุงอ้วนก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับนกกับหนู กับงัวกับควายจังซี่แหละ หลังจากแล้วให้แล้วหน้า ลง สวน ต่อน้ำเบิดมือวันกับมือนี่ ซื้อแป๊บ น้ำ มาต่อ เพื่อดึงน้ำปั๊มน้ำจากสาไปใส่สวน ต่อน้ำมีสองมือมันก็แล้วห้องคำ ปลูก ผักอือปลูกกระโพดกับบ้านแล้วอยู่คำก่อน ทั้งน้ำหางัว มึงแลนหอดคอกแล้ว มึงยีฝากถีบทางหุ่น เออน้ำหยาน้ำเสียงมัน ชีวิตบ้านๆครับ <coughs> อยู่ สำนี้ละ ลุงอ้วนก็ได้ หาอยากหากิน ปลาขอดนกมากินเบิด เก็บกินเบิดละต้นมันก็ห้อยนก นกเจ้ามากินปลาขอน เจ้านกกระย่าง ลุงอ้วนมักสไตล์บ้านๆสไตล์ลูกทุ่งครับ บ่มักแบบภูฟ้า อยู่ในเมืองในนา วุ่นวาย มักไผมักมันคือว่านะ หัวกับสวนเฮ็ดอยากเฮ็ดกินไป ทุกข์ยากปากหมองก็สร้างมัน หาอยากหากินไป ว่าแต่อย่าไปหาลักหาศพเพิ่น อย่าเฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็เป็นพอ ไปลูกไปเข้าคอกเด้อ ไปไปลูกไปไป เข้าคอกลูกเข้าคอกไป โอ้ ไปเข้าคอกลูกเข้าคอกโอ้จักคว่ำไป นี่แหละครับ คือวิถีชีวิต ของคนบ้านๆเฮา <coughs> ผู้หนึ่งเออ ชีวิตประจำวัน ปิดไว้สามห้าพอ โอ้เดี๋ยวแลนมาใส่ดิ ไล่งัวให้ เขา เออ <laughs> ตำไม่ อยู่ตามภาษาชาวนาคนยากคือเขาว่าตัวนี้ นั่งหน้าเต็มเฮ้ยว่าแต่เห็นยางมา งับงับก็มาหารถ เรียกหยังกะฮักอันนั้นพี่น้องเอ้ย พวกน่ะ เกาให้เพิ่นอยากให้เกาให้ ว่าแต่เห็นยางมาหลวด เดข้อเดข้างมาใส่อยากให้เกาให้ ไป หารับหานอน ออกคอกแล้วกินอยี่เบิดมือสู้ พอจะไปหาอาบน้ำมันค่ำแล้ว เอา เอื้อนให้ยอง เอื้อนให้ยอง ลืมเปิดไฟให้ เปิดไฟไล่แม่งให้ เสียบไว้ ไปเขา กลับเที่ยงหน้าห้อง โอ้แปบพ่อสุบละตัวนี่ลายละตัวนี่ มีแต่แนวอยากแนวกินพี่น้องเอ้ยปลูกไป น้ำไห้น้ำหน้า เก็บไปกินกับปนกับแก้ว เห็ด บด เกิดเอาเก็บไปซุปใส่เห็ดบดพอดีเลยนี่ โอ้กล้วยหอมบนยางบางเทียเป็นเขี้ยอีตัวนี่ กล้วยหอมทอง บวบแก่เบิด โอ้มันหลีอยู่สิตัวนี้ยางมาสุมือคือบ่สังเกตบ่เห็นตัวนี้ อืม <coughs> ก้อนเฟี้ยงครับซุ่มอัดไว้ ก้อนสิบหกบาทว่าซั่น ก็จะมาอัดให้ มันก็ได้ร้อยก้อน อัดอีกประมาณร้อยกว่าก้อนคือสิกุ้มอยู่ตรงที่ฝน งัวก็โดนหน่อยบ่กินหลายดอก ลุงอ้วนเลี้ยงแตะงัวกระโดนเด้พี่น้องเอ้ย งัวไทยกี้ บ่มักงัวใหญ่คือเพิ่นไหม หนึ่งล่ะว่ามันปัจจัย ในการซื้อเฮาทุนซื้อ บัดงัวใหญ่ขึ้นไปก็แพง แต่ว่า ลุงอ้วนว่ามัน เลี้ยงง่าย กินง่ายอยู่ง่าย งัวกระโดนหน่อย ทนต่อโรคพร้อม แต่ลูกชายกับลูกไผ่เขาเลี้ยงงัวมีแต่งัวไทยใหญ่พุ่น บามันบามันไทยใหญ่ ของเขา แถมผัวนี่เอาแต่ <coughs> ไทยเลือดร้อยมาเลี้ยง กินหญ้าก็อิ่มข้าวเดียวขี้โผไข่ของรองรถ เจ็บแปบมาสุดเลย แปบเป็นหลายแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอของลุงอ้วนนี่ ส่วนมากก็สิอยู่กับไร่กับนาก็สิบ่ได้ไป ถ่ายนำบ้านนำเมือง ก็สิถ่ายแต่นำไร่นำนา กับฮั้วกับสวนนี่ล่ะชีวิตความเป็นอยู่ นำเถียงไร่เถียงนา อันนี้ก็เถียงเถียงนาลุงอ้วน พากันออกมาอยู่นา บ้านก็ เที่ยวไปอยู่ เอ่อ เปลี่ยนกันไปอยู่ ในบ้านก็เข้าไปนอนบ้านหมดละ ลุงอ้วนก็นอนอยู่ไร่อยู่นา ลุงนอนนาป้านอนบ้าน ป้าแล้วก็ห่วงบ้านห่วงเซียน เฮียนห่วงซานเรา ก็บ่ได้เฮ็ดหรูหราหรอกครับเฮ็ดพอได้อยู่ได้เซานำไร่นำนาซื่อ พอได้พักอาศัย ก็ว่าอันพออยู่มีน้ำมีในใช้ไฟฟ้าก็เข้าแล้วก็พออยู่ก็ อยู่ไป เราอยากแนวกินก็ เต็มบักหุ่งบักหอย ปลูกไว้ กล้วยอ้อยซอยปี เตาถ่านครับ บ่ได้เผาโดนแล้วถ่านก็ได้ เผาไว้ สามสี่เตา ห้าเตากุ้มฝนเนี่ยเหลืออยู่หลายสอบเติบอยู่สี่ห้าหกเจ็ดสอบ ถ่าน บ่มีเวลาฮอดที่เผาถ่าน คันเผาไว้หลายก็ได้ขายพร้อมหมดเด้ครับ สอบถ่านอยู่บ้านเฮาก็ บ้านลุงอ้วนนี่ถุงปุ๋ยก็ ถุงหนึ่งก็ร้อยแปดสิบบาท นี่คือเตาถ่านลุงอ้วนปั้นเอง เฮ็ดเตาน้อยครับเอาเตาเก่า เตาใหญ่ แต่ก่อนนี่เป็นสิบกว่าสอบพู้นล่ะ ลุงอ้วนรื้อมามาเฮ็ดเตาน้อยพอเผา อ่ามาดังมาเผาพอได้ใช้ ก็ได้ขายพร้อมพู้นล่ะวะ เฮ็ดเตามานี่โอ้ แต่นาแถวนี้โคกแถวนี้นี่เป็นมีแต่ป่าไม้นี่ ลุงอ้วนลุงอ้วนตั้งเตาขึ้นเผาถ่าน ขาย สมัยตะกี้มันเป็นสอบถ่านครับสอบปาน อ่าสอบปานเอาไปขาย สอบละหกสิบบาทสอบปาน สอบปอสอบปานเฮานี่ ตั้งเตาขึ้นเตาละยี่สิบกว่าสอบสามสิบสอบ ยี่สิบสอบ สอบปานนี่ทีละยี่สิบสอบ เตาใหญ่ มันเลยเบิด เปลืองไม้ขนาดเลย อาชีพเผาถ่านขายครับผมตะกี้ มีสามล้อ เผาแล้วก็เอาไปขายตลาดหมดแล้วอำเภอโพนพิสัยพุ่น สอบละหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท โอ้ ก็บ่ธรรมดาชีวิตลุงอ้วน ลำบากคักอยู่เผาถ่านขาย ปั้นเตามานี่ว่ามัน มัน สิบกว่าหน่วยเกือบยี่สิบหน่วยเด้หมู่อั่นเตารุ่นใหญ่ อันนี้เตาน้อยครับ คือคลอง ขุดคลองเฮ็ดมาเฮ็ดถนน เลี้ยงปลาพร้อมครับ ปื๊ดปลาซ้ำสิอยู่สิกิน อันนี้ก็สวนที่ลุงอ้วน เฮ็ดร่องเฮ็ดหยังว่าสิปลูกแตงโมปลูกข้าวโพดปลูกถั่วฝักยาว แล่นท่อแป๊บอยู่สองมื้อ พุ่นละเป็นหมากเป็นผล ถ่ายคลิปให้เพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งนำกันอีกอยู่ ช่วงนั้นเป็นหมากเป็นผล เพราะว่าสิเป็นบักถั่วบัก ข้าวโพดก็ได้ ลุงอ้วนก็ปลูกทุกปีปลูก ทั้ง ได้กินทั้งได้ขาย โอ้คำลงตัวนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอปิดขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้า ฟ้าเฝ้า จมให้กันเด้อ ก็สิว่าคลิปลุงอ้วนคือบ่มีสาระเนื้อหาสาระแท้มาถ่ายคลิปลงก็สิว่า ก็ ยอมรับ ทุกสิ่งอย่างนั่นล่ะ เพราะว่าเป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่ครับหัดเฮ็ดหัดทำ ก็น้อมรับทุกคำติชมนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลุงอ้วนก็คงสิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ